ตอนที่ สิบหก สิบนาทีผ่านไปราวติดปีกซูหยางหยุดการกระทำและเดินออกจากเตียงขณะที่อวีพยายามกลับคืนจากสวรรค์สู่พื้นพิภพจิตใจของเธอยังไม่สามารถปรับสภาพกับความเป็นจริงยังคงรู้สึกเหมือนกับนิ้วซูหยางยังคงลูบคลำร่างเธออยู่ ซอวานที่ปิดปากของเธอตลอดเวลาในที่สุดก็สามารถเอามือออกจากปากของเธอที่ยังอ้าค้างได้ ในใจของเธอเพิ่งตระหนักว่าเดิมพันที่ผู้อาวุโสหลานตกลงกับพวกเธอไว้พลันกลายเป็นเดิมพันที่พวกเธอไม่มีวันชนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นโอสถหยินพ้นพิสัยหรือฝีมือการนวดระดับพระเจ้าของซูหยาง พวกเธอก็ถือว่าได้รับชัยชนะทั้งสองทาง เธอไม่เสียใจที่ไม่ได้รับโอสถหยินพ้นพิสัย พูดถึงความจริงเธอยินดีแลกโอสถหยินพ้นพิสัยเพื่อให้ได้รับการนวดจากซูหยางอีกสิบนาทีด้วยซ้ำไป สองสามนาทีต่อมาประตูห้องของซูหยางก็เปิดออก คนต่อไป ซูหยางเรียกด้วยเสียงเรียบไปยังกลุ่มสายตาสับสนที่จ้องมองมาทางเขา เกิดอะไรขึ้นกับศิษย์น้องหญิงอวี แล้วศิษย์พี่หญิงซอวาละ พวกเธอถามเขาด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความกังขา พวกเรามิเป็นไร ซอวานเดินออกจากห้องด้วยใบหน้าแดงเรื่ออ ศิษย์พี่หญิงซอวาน ศิษย์น้องหญิงอวียังคงเดินมิสะดวกตอนนี้ จึงขอพักอยู่ภายในอีกสักหน่อย ซอวานพูดพยายามอย่างหนักไม่ให้หน้าแดง อีกแล้ว บรรดาหญิงสาวมองซูหยางด้วยอารมณ์แตกต่างกัน ข้าจะไปเอง หนึ่งในบรรดาหญิงสาวพลันยืนขึ้นก้าวไปทางซูหยาง ใบหน้าแสดงถึงความเด็ดเดี่ยว เมื่อซูหยางและหญิงสาวคนที่สามลับหายไปในห้อง ซอวานล้มลงพื้นราวแสร้งทำ ศิษย์พี่หญิงซอวาน บรรดาหญิงสาวพากันอุทานด้วยความตกใจ พากันวิ่งเข้าไปพยุงเธอ หลังจากนั่งลงบนเก้าอี้ซอวานพูดด้วยรอยยิ้มเอียงอาย ข้าสบายดี เพียงแต่ขายังเสียวเกินจะเดินไปมา เธอพูดต่อ พวกเจ้าคงจำเดิมพันที่อาจารย์ท้าพวกเรา ที่ถ้าพวกเราเดินออกจากห้องโดยมิล้ม เธอจะให้โอสถหยินพ้นพิสัย บรรดาหญิงสาวผงกศีรษะ ลืมเรื่องเดิมพันไปเสียและสนุกไปกับตัวเอง ท่านพูดอะไรศิษย์พี่หญิงซอวาน ข้าหมายความว่า อาจารย์เดิมพันกับพวกเราโดยที่รู้ว่ามิมีวันแพ้ อะไรนะ บรรดาหญิงสาวอุทานเสียงดัง เหตุการณ์แบบนี้เป็นไปได้เช่นไร เกิดอะไรขึ้นในนั้น การนวดดีขนาดนั้นเลยเหรอ ซอวานยิ้มขมขื่นและพูด ข้า เหมือนขึ้นสวรรค์ในนั้นและข้ามิอยากจะกลับมา กรามของทุกคนร่วงลงสู่พื้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งถังหู ภายในห้องหญิงสาวคนใหม่มองตะลึงไปยังศิษย์หญิงอวีผู้ที่นั่งตรงมุมเตียงและมองกลับมายังเธอ ศิษย์น้องหญิงอวีเจ้าไปนั่งอยู่ตรงมุมนั้นทำไม อวียังคงเงียบยังคงอายเกินกว่าจะตอบคำ หญิงสาวหันมามองซูหยางหรี่ตาแล้วถาม เจ้าทำอะไรกับเธอ ตามหน้าที่ เขาตอบอย่างสงบ ศิษย์พี่หญิงจาง ซูหยางมิได้ทำผิดอะไร โปรดเชื่อเขา ในที่สุดอวีก็พูดเสียงเบาเธอพูดต่อว่า ร่างข้าค่อนข้างรู้สึกไวจากการนวด ข้าจึงพักชั่วครู่ จางขมวดคิ้วและพูด ทำไมต้องเป็นที่นี่ทำไมมิพักข้างนอก อวีหน้าแดงเพราะคำถามเธอ เพราะศิษย์พี่หญิงซอวานก็ทำแบบนี้เหมือนกัน เธอพูดเสียงค่อยกว่าเดิม แล้วเจ้า ขอโทษที่ขัดจังหวะแต่ข้ามีลูกค้าเข้าแถวรออยู่ด้านนอก ซูหยางพูด ถ้าเจ้ามีถือก็นอนลงบนเตียงเราจะได้เริ่มกัน จางมองเขาเงียบๆครู่หนึ่งแล้วแค่นเสียง เพิ่งข้าจะดูว่าเจ้ามีลูกไม้อะไร เธอนอนลงบนเตียงคอยให้ซูหยางเริ่มต้น สายตาเธอจ้องไปยังอวีที่มีสีหน้ากังวล เธอพูดขึ้นว่า จริงแล้วเจ้าต้องการดูข้าระหว่างนวดหรือ ขณะถัดไปจางเริ่มเสียใจที่มองไปยังอวีเมื่อซูหยางเริ่มการนวด เธอเหลือกตาเสียงดังหลุดออกจากปากอย่างห้ามไม่อยู่ อาเมื่ออวีประจักษ์ถึงสีหน้ารันจวนของจาง เธอก็หน้าแดงก่ำเธออดคิดถึงตัวเองขณะที่อยู่ในสถานะเดียวกันเมื่อหลายนาทีก่อน รู้สึกเหมือนมองดูตนเอง นอหนู นี่เป็นสิ่งที่ศิษย์พี่หญิงซอวานเห็นเมื่อมองดูข้า เธอต้องการร้องไห้แต่ไร้น้ำตา อวีไม่มั่นใจว่าเธอร้องเสียงดังเพียงใดระหว่างการบำบัด แต่เธอมั่นใจว่ามันต้องดังมากเมื่อเธอไม่ได้ยับยั้ง ข้ามิอาจมองหน้าศิษย์พี่หญิงจางมากกว่านี้ มิงั้นข้าคงไอจนตาย อี อีกนวดอีกป๋า หอวาตาอวีแทบหลุดจากเบ้าเมื่อได้ยินจางเรียกซูหยางเป็นป๋า แม้กระทั่งซูหยางยังอดเลิกคิ้วไม่ได้ ครั้งสุดท้ายที่มีคนเรียกเขาว่าป๋า เขาเกือบถูกลักพาตัวไปกักขังไว้เป็นทาสสวาทให้หญิงคนนั้น อย่างไรก็ตามจางดูเหมือนไม่ตระหนักว่าเธอพูดอะไรออกไปเธอครางอย่างต่อเนื่องทำให้อวีตระหนกกว่าเดิม หรือข้าก็พูดบางอย่างที่น่าอาย ข้าจำมิได้ข้าจำมิได้แม้แต่น้อย ขณะที่เสียขวัญอวียังคงมองศิษย์พี่หญิงจางกรีดร้องด้วยความสุขสม ร่างเธอสั่นสะท้านตามทุกการร้องคราง และภาพลักษณ์ของศิษย์พี่หญิงจางผู้เธอเคารพนับถืออย่างสูงเริ่มแตกสลายในใจไปทีละน้อยเมื่อมองนานขึ้น อย่างไรก็ตามแม้จะรู้สึกอายกับสิ่งที่เธอรับรู้ อวียังอดไม่ได้ที่จะจ้องมองด้วยสายตาไม่กระพริบ ราวกับว่าเธอถูกสะกดให้จมอยู่กับฉากสวรรค์อันวิจิตร ข้าต้องการอยู่ตรงนั้น เธอถอนหายใจหลังจากนั้นเนิ่นนาน ตอนที่สิบเจ็ด จางจ้องมองซูหยางอย่างดุร้ายมือเธอป้องปิดร่างกายสถานการณ์เหมือนกับซูหยางล่วงเกินเธอทั้งกายและใจ อะไรนั่นเจ้าต้องการให้ข้ารับเจ้าเป็นลูกมิใช่หรือ ซูหยางยิ้มเป็นเหตุให้จางเลือดฉีดพล่านด้วยความอาย ขอไข่ ข้าจะจำไว้ จางบ่นพึมพำเสียงต่ำสายตาเธอตรึงอยู่กับซูหยาง ข้ามั่นใจว่าจะเป็นเช่นนั้น ซูหยางไม่สนใจคำพูดเธอเขาได้ยินคำพูดเช่นนี้มามากนักในชีวิตก่อน อวีเช็ดน้ำลายที่ไหลย้อยจากมุมปากและคิดกับตนเอง เขาสามารถทำให้พวกเราทั้งสามคนรู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์โดยมิได้สัมผัสจุดหวงห้าม หากว่าเขาทำ พวกเราจะรู้สึกดีกว่านี้อีกหรือไม่ อวีพลันปรารถนาให้มือซูหยางดูแลหลืบเร้นลับของเธอ หรืออาจล่วงลึกลงไปในโลกสีชมพูของเธอ หลังจากนั้นสักพักอวีและจางเดินออกมาจากห้องซูหยาง ทั้งคู่ดูหมดแรง ศิษย์พี่หญิงจางศิษย์น้องหญิงอวีพวกเจ้ายังไหวไหม บรรดาหญิงสาวด้านนอกเข้าไปช่วยประคองพวกเธอ อาจารย์ เธอหลอกพวกเรารับโอสถหยินพ้นพิสัยเป็นเรื่องเป็นไปมิได้ จางถอนหายใจทำให้บรรดาหญิงสาวงุนงง เธอพูดต่อ ข้ารู้ว่ามันดีเกินจริง สำหรับพวกเราที่จะได้โอสถหยินพ้นพิสัยง่ายๆ แท้จริงแล้วนี่เป็นการกลั่นแกล้ง ทุกคนในที่นั้นยกเว้นซอวานและอวีตกตะลึง รู้สึกไม่ค่อยเข้าใจคำพูดของเธอ ทำไมเพียงแค่การนวดธรรมดาน่ากลัวเช่นนั้น ต่อไป เสียงไร้อารมณ์ของซูหยางดังขึ้น เป็นเหตุให้บรรดาหญิงสาวหัวใจหยุดเต้น ไม่มีใครกล้าก้าวเท้าไปหวาดกลัวกับผลลัพธ์ ถ้ามิมีใครแล้วงั้น รอก่อนข้าไปเองข้ามิเชื่อว่าข้าจะเสียท่ากับคนอย่างเจ้า ศิษย์น้องเล็กหญิงหมิง บรรดาหญิงสาวต่างมองไปยังหญิงสาวที่อ่อนวัยที่สุดด้วยความประหลาดใจ ดีมาก ตามข้ามา ซูหยางและหมิงเดินหายเข้าไปในห้อง สิบนาทีหลังจากนั้นประตูก็เปิดออก ศิษย์น้องเล็กหญิงหมิง บรรดาหญิงสาวร้องเสียงดังมองดูอย่างตกใจเมื่อเห็นหมิงคลานออกจากห้องด้วยน้ำตานอง ร่างกายเธอเสียวซ่านจนกระทั่งบางอย่างง่ายๆเช่นการยืนยังเป็นไปไม่ได้ในครั้งเดียว มีใครอีกไหม ซูหยางกราดสายตาไปยังหญิงสาวที่เหลือ ทำให้พวกเธอรู้สึกหนาวเยือก อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ไม่คิดฝันว่าพวกเธอจะมีวันเจอสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัวแต่ก็น่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน บรรดาหญิงสาวต่างไม่คิดว่านี่คือการเดิมพันอีกต่อไป แต่เป็นการท้าทายจากซูหยางผู้ที่พูดด้วยรอยยิ้ม พวกเจ้าคิดหรือว่าจะสามารถต้านทานกลเม็ดเด็ดพรายของข้า มาเลยถ้าเจ้ากล้าพอ ข้าไป หญิงสาวก้าวตรงไปและพวกเขาก็เข้าไปในห้อง สิบนาทีต่อมาหญิงสาวออกมาด้วยผมยุ่งเหยิงและใบหน้าแดงก่ำ ความหวังในดวงตาของพวกเธอริบหรี่ลงทุกครั้งที่พ่ายแพ้ โอกาสที่จะได้รับโอสถหยินพ้นพิสัยช่างตึงเครียดและยิ่งเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น พวกเขาต่างพากันท้าทายซูหยางไม่มีใครปรารถนาที่จะเสียหน้าโดยการยอมแพ้เด็กที่อ่อนกว่าเธอหลายปีทั้งด้านอายุและประสบการณ์ อนิจจาทันทีที่ซูหยางสำแดงฤทธิ์ร่างกายของบรรดาหญิงสาวล้วนยอมจำนนกระทั่งขอให้ได้มากกว่านั้น ไม่นานนักก็หลงเหลือเพียงคนเดียวที่ยังไม่ได้รับการนวด ศิษย์พี่หญิงเซียว ตาท่านแล้ว ศิษย์น้องหญิงเซียว เหลือเจ้าเพียงคนเดียวที่ยัง ศิษย์หญิงเซียวมองไปยังของพี่น้องด้วยความรู้สึกหวาดกลัว แต่ แต่ข้ามีคู่ฝึกแล้ว ข้ามิยอมให้ชายอื่น เซียวพยายามที่จะหาข้ออ้างให้ตนเองพ้นจากสถานการณ์เช่นนี้ แต่บรรดาพี่น้องต่างพากันเหยียดหยาม ซึ่งพวกเราทุกคนล้วนมีคู่ฝึกเช่นกัน ใช่ว่าเขาจะทำมิดีมิร้าย มันเป็นแค่การนวดธรรมดา ตรงส่วนไหนที่ธรรมดามองดูพวกท่านทุกคนนอนอยู่บนพื้น ลองส่องกระจกดูท่าทางบนใบหน้าพวกท่านสิ กระทั่งการฝึกคู่ที่หยาบโลนที่สุดยังมิสามารถทำให้พวกท่านดูน่าอายได้เช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นกับความเป็นกุลสตรีของพวกท่านกัน เซียวยังคงปฏิเสธเพียงมองดูซูหยางยืนอยู่หน้าห้องทำให้เธอสะท้าน ยืนอยู่ตรงนั้นซูหยางเหมือนเป็นปีศาจร้าย และประตูทางเข้าห้องก็เหมือนเส้นทางสู่นรกที่สามารถกลืนกินจิตวิญญาณ ข้ามิบังคับใครให้มารับบริการ ซูหยางพูด ถ้ามีแค่นี้ก็ถือว่างานจบแล้ว บรรดาหญิงสาวพากันมองเซียวเจอแววเวทนา เธอไม่รู้ว่าพลาดโอกาสและต้องเสียใจในสักวัน อืม ซูหยาง ศิษย์หญิงอวีพลันเรียกหาเขาอย่างเอียงอาย มีอะไรหรือ เขาหันมามองเธอ ถอถุง ถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือเจ้าสามารถมาหาข้าอวีเอียนสำหรับคำแนะนำ แม้ว่าข้าจะเป็นเพียงศิษย์นอกในฐานะคนจากตำหนักโอสถข้ามีคนรู้จักในนิกาย ฉะนั้นถ้าเจ้าต้องการอะไรเจ้าสามารถมาหาข้า เจ้าเล่ห์ บรรดาหญิงคนอื่นต่างพากันมองเธอด้วยดวงตาเบิกกว้าง ไม่มีใครสักคนจะนึกว่าน้องเล็กสุดในบรรดาพวกเขาจะกล้าริเริ่ม ซูหยางข้าชื่อซอวานจิงอหลินข้าสามารถช่วยได้ถ้าเจ้าต้องการอะไรเจ้าสามารถหาข้าได้ที่ตำหนักโอสถหรือที่ห้องพักข้าก็ได้ ข้าชื่อเจปีอวีข้าสามารถ บรรดาหญิงสาวต่างแย่งกันแนะนำตัวเองต่อซูหยาง สร้างความตื่นตะลึงให้กับเซียวและถังหูที่ยืนนิ่งเป็นไก่ไม้ตั้งแต่ต้น ทำตัวเหมือนหมาติดสัตว์นี่เป็นเพราะซูหยาง เซียวไม่สามารถทนดูได้อีกบรรดาหญิงสาวทำลายภาพพจน์ของพวกเธออีกต่อไป เธอหันกายออกไปจากที่แห่งนั้น เมื่อเซียวจากไปคนอื่นทอดถอนใจแม้ว่าจะอวดตัวไปบ้างแต่พวกเธอเชื่อว่าการกระทำของพวกเธอสมเหตุผล ความปั่นป่วนสงบลงอย่างรวดเร็วและเมื่อหญิงสาวเตรียมตัวจากไป ซูหยางก็เตือนพวกเธอ อย่าลืมสัญญา อย่าว่าแต่สิบคนข้าจะกระจายข่าวการบริการของเจ้าไปให้ทุกคนที่ข้ารู้จัก ข้าด้วย ข้าจะตั้งตารอเดือนหน้า ข้าก็เช่นกัน ซูหยางมองดูบรรดาหญิงสาวแยกย้ายจากไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เมื่อพวกเธอจากไปหมดแล้วถังหูก้นกระแทกพื้นด้วยสายตาตื่นตระหนก เขาไม่อยากเชื่อตั้งแต่เมื่อไรที่ซูหยางได้รับความนิยม กระทั่งเป็นเหตุให้ศิษย์พี่หญิงหลายคนต้องคุกเข่าให้เขา ซูหยางจ้องมองถังหูแล้วหัวเราะ คุ้นเคยกับมันไว้ยังจะมาอีกเยอะ มาอีกเยอะ ถังหูกรอกสายตาเกือบสิ้นสติเขาสามารถรู้สึกได้ถึงพายุที่เริ่มก่อตัวขึ้นในสถานที่แห่งนี้ ตอนที่ สิบแปด หลังจากบรรดาหญิงสาวจากตำหนักโอสถจากไป ซูหยางขังตนเองไว้ในห้องเขานั่งขัดสมาธิบนเตียงปิดเปลือกตา เขาสูดหายใจเข้าลึกผ่านจมูกรื่นรมกับกลิ่นหอมดอกไม้ที่ยังอบอวลอยู่บนเตียง กลิ่นหอมที่หญิงสาวทั้งเก้าทิ้งไว้ คล้ายกับเตียงดอกไม้ที่อบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้เก้าชนิด นอกจากกลิ่นหอมที่ยังอบอวลอยู่เตียงยังส่งประกายของปราณหยินเบาบาง ปราณหยินมาจากหญิงสาวทั้งเก้าผู้ซึ่งปลดปล่อยตนเองสู่สวรรค์ ซูหยางใช้ปราณหยินที่หลงเหลือบนเตียงเพียงเล็กน้อยนั้นฝึกฝนพลังปราณของตนเอง แม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับปราณหยินพรหมจรรย์ของผู้อาวุโสหลาน มันก็ยังพอมีประโยชน์ต่อพลังการฝึกปรืออยู่บ้าง เวลาเดียวกันนั้นถังหูเปิดประตูเพื่อต้อนรับผู้มาเยี่ยม เมื่องอเจีย ถังหูต้อนรับคู่ฝึกของตนเข้ามา เกิดอะไรผิดปกติหรือเจ้าดูหดหู่ เมื่องอเจียพูดด้วยเสียงเป็นกังวล ข้าคิดว่าเจ้าควรอยู่ห่างจากที่นี่สักพัก อะไร เมื่องอเจียหน้าซีด ข้าทำอะไรผิดหรือข้าทำอะไรที่ผิดต่อเจ้า ถังหูพูดราวกับว่าเมื่องอเจียทำอะไรสักอย่างล่วงเกินเขา ดังนั้นเขาจึงต้องการให้เธออยู่ห่างจากเขานับแต่นี้เป็นต้นไป เอ๋มิมิมิใช่เจ้ามิได้ทำอะไรผิดเอาเป็นว่าที่นี่จะวุ่นวายในเร็ววันนี้ ถังหูแก้ตัวทันทีที่เขาตระหนักถึงความผิดพลาด วุ่นวายเช่นไรเกิดอะไรขึ้น เมื่องอเจียไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ ซูหยาง ข้ามิรู้ว่าเขาพยายามทำอะไรแต่มันเป็นอะไรที่ทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ข้ามิกล้านึกถึง ถังหูย้อนนึกถึงเหตุมหัศจรรย์เมื่อเช้านี้ ถ้ามันดำเนินเช่นนี้ต่อไปมันก็ขึ้นกับเวลาที่ซูหยางจะล่วงเกินใครสักคนที่ไม่ควรจะล่วงเกิน ซูหยางตอนนี้อยู่ที่ไหน เขาอยู่ในห้อง ส่วนจะทำอะไรข้านึกมิออกเช่นไรก็ตามเจ้าต้องอยู่ให้ห่างจากที่นี่ เขา ถังหูกระวนกระวายแทนเมื่องอเจียเธออาจจะตกอยู่ในอุ้งมือซูหยาง ถ้าเธอได้รับการนวดซึ่งเป็นเหตุให้หญิงสาวทั้งเก้าบ้าคลั่ง ในนิกายนี้ไม่อนุญาตให้ศิษย์บังคับคนอื่นให้ร่วมฝึกคู่ แต่ไม่มีกฎห้ามมีให้แย่งคู่ฝึกคนอื่น ถ้าเป็นซูหยางถังหูเชื่อว่าเขาสามารถแย่งหญิงคู่ฝึกจากคนอื่นได้อย่างง่ายดายเหมือนแย่งขนมเด็ก เพียงคิดถึงความเป็นไปได้ที่ซูหยางจะแย่งเมื่องอเจียจากมือเขา ถังหูกระวนกระวาย ไม่ว่าอะไรที่เจ้ากังวลอยู่ข้าจะทำให้มันหายไปบนเตียงมาเร็วมาฝึกกันเถอะ เมื่องอเจียพูดพร้อมดึงถังหูเข้าไปในห้องโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาปฏิเสธ ซูหยางยังคงขังตนเองในห้องจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้น เขาจัดเตียงและรีบอาบน้ำก่อนจะกลับไปยังลานฝึกเพื่อรอลูกค้า แม้ว่ายังเหลือระยะทางอีกมากกว่าจะถึง หนึ่งหมื่น แต้มรางวัลสำหรับดอกหยางพิสุทธิ์ ซูหยางมีความมั่นใจว่าเขาสามารถหาได้มากพอในช่วงเวลาที่เหลือ ไม่กี่นาทีหลังจากนั้นซูหยางก็มาถึงลานฝึก ทันทีที่เขาไปถึงเขาสังเกตเห็นกลุ่มสาวสวยจำนวนมากยืนอยู่รอบบริเวณที่เขาตั้งป้าย ดูไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนและทุกคนดูเหมือนรออะไรหรือใครสักคน ยิ่งกว่านั้นขณะที่ซูหยางก้าวเท้าเข้าไปในลานฝึก บางคนตะโกนขึ้น นั่นซูหยาง เมื่อกลุ่มหญิงสาวได้ยินคำว่าซูหยางพวกเธอทุกคนหันขวับมามองเขาด้วยสายตาใคร่รู้ คนนั้นซูหยางใช่ไหมใช่เขาชำนาญการใช้มือขั้นเทพจริงหรือ ข้าไม่รู้แต่ศิษย์พี่หญิงซอวานสัญญาว่าเธอจะให้พวกเราคนละสองร้อยแต้มรางวัลถ้าเขาบริการมิถึงใจ สิบแต้มรางวัลมิใช่หรือฮิฮิศิษย์พี่หญิงซอวานต้องเสียใจที่สัญญาเช่นนี้กับพวกเราหลังจากพวกเรารับบริการ บรรดาหญิงสาวตรงเข้าไปหาซูหยางด้วยความสุขใจ ซูหยางพวกเรามาที่นี่เพื่อลิ้มลองฝีมือของเจ้า ถ้าเจ้ามิสามารถทำให้พวกเราพอใจ เจ้าต้องไปขอโทษศิษย์พี่หญิงซอวานที่ต้องเสียหน้าเพราะเจ้า ซูหยางยิ้มและพูดว่า ถ้าข้ามิสามารถจะสร้างความพึงพอใจให้พวกเจ้าคนใดก็ตาม ข้ายินดีตัดแขนป้อนสุกร น้ำเสียงมั่นใจของซูหยางและใจถึงรวมถึงใบหน้าเรียบเฉยทำให้บรรดาหญิงสาวตะลึง เฮ้ ดูท่าเจ้าจะมีความมั่นใจมิใช่น้อย หวังว่าเจ้ามิเสียใจในคำพูดที่กล่าวออกมา หลังจากบรรดาหญิงสาวรับเงื่อนไขสามข้อ ซูหยางนำพวกเธอไปยังที่พักถึงหูเริ่มสติแตกเมื่อเห็นกลุ่มสาวจำนวนมากเดินตามเขามายังที่พักผ่านหน้าต่าง ทำไมเขาจึงรวบรวมลูกค้าได้มากมายในเวลาสั้นๆเขาเพิ่งออกไปจากบ้านเมื่อกี้ ถังหูเริ่มจัดเครื่องเรือนไปไว้ข้างผนังที่จะได้ไม่แออัด เขายังวางเก้าอี้ไว้หน้าห้องซูหยางเพื่อพวกเธอจะได้เข้าไปได้ง่ายเมื่ออีกคนออกมา หลังจากนั้นถังหูก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องกลัวความโกลาหลที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า เมื่อมาถึงประตูหน้าซูหยางพูดกับบรรดาหญิงสาวว่าสถานที่ค่อนข้างเล็กข้าคงรับได้เพียงครั้งละสิบคนที่เหลือคงต้องรอด้านนอก แม้ว่าจะไม่พอใจแต่บรรดาหญิงสาวไม่ได้บ่นอะไร เมื่อซูหยางเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในบ้าน เขาเกือบหัวเราะออกมา ช่างเป็นคนคิดมาก เขาคิดในใจ เอาละ ใครคนแรก ซูหยางยืนหน้าห้องนอนด้วยรอยยิ้มต้อนรับมองกราดไปยังบรรดาสาวสวยในห้อง ตอนที่สิบเก้า ซูหยางเปิดประตูและลูกค้าคนที่ห้าก็ดิ้นรนออกจากห้องด้วยท่าทางโซเซราวกับคนเมา เมื่อบรรดาหญิงสาวด้านนอกเห็นสภาพของเธอ พวกเธอฝืนกลืนน้ำลายอย่างตกใจ นี่คนที่ห้าแล้ว หรือว่ากลเม็ดของเขาจักดีปานนั้น เพียงแค่ดูอาการบนใบหน้าของพวกเธอขณะที่เพิ่งออกมาทำให้ข้ารู้สึกร้อนรุ่มไปทั้งกาย ใครคนต่อไปเร็วเข้าเรามิมีเวลาทั้งวันที่นี่ บางคนเริ่มร้อนรนจากการรอคอยเพียงเห็นใบหน้าเปี่ยมสุขจากผู้รับการนวดจากซูหยางยิ่งทำให้เธอคันหัวใจอยากให้ถึงตาตัวเองในบัดดล ส่วนผู้ที่ผ่านฝีมือของซูหยางมาแล้ว บ้างก็ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ในห้องที่เตรียมไว้ด้วยว่าพวกเธอยังเดินไม่ไหวและบางคนถูกเรียกไว้ตอบคำถาม เป็นเช่นไรบ้าง มันเหมือนอยู่เหนือโลก เหมือนกับล่องลอยสู่ดวงดาราท่ามกลางธาราน้ำนม ดอกจันทานน้ำนมคืออีกชื่อหนึ่งของทางช้างเผือก ถ้ามีสเกลวัดหนึ่งถึงสิบมันควรจะได้สักกี่คะแนน สเกลค่าจากวัดด้วยสเกลได้เช่นไรมันลึกซึ้งเกินจะวัดได้ เกิดความโกลาหลในสถานที่นั้นอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักทุกคนก็คันคะเยอทั้งใจอยากลองกลเม็ดของซูหยาง ชั่วโมงกว่าผ่านไปอย่างรวดเร็ว ซูหยางบำบัดลูกค้าได้มากกว่าสิบคน อย่างไรก็ตามคิวด้านนอกไม่ได้หดสั้นลงแม้แต่น้อย กลับกันมันยิ่งยาวขึ้นกว่าเดิม ซูหยางเลิกคิ้วมองดูคิวด้านนอกบ้าน มันมีไม่ต่ำกว่าสามสิบคนยืนรออยู่ พวกเธอมาจากไหนเขาจำได้ว่าเขาไม่ได้พาพวกเธอมาจากลานฝึก คำตอบอื่นที่เขาพอคิดออกก็คือเพราะพวกเธอรู้จักสถานที่นี้จากลูกค้าคนอื่น ข้าต้องแก้ไขบางอย่าง ซูหยางหยุดบริการ สองสาม นาทีเพื่อตั้งป้ายไว้ข้างบ้าน ป้ายถูกแขวนไว้บนประตูหน้าบ้านเขียนว่า ซูหยางการนวดวิถีสู่สวรรค์แท้จริงเส้นทางเดียวสิบแต้มรางวัลต่อการบริการ หลังจากมองดูป้ายอย่างพึงใจซูหยางก็กลับไปบริการลูกค้าต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปตั้งแต่ซูหยางแขวนป้ายไว้หน้าบ้าน แต่ว่าคิวด้านนอกบ้านยังอยู่เช่นเดิม นับแต่ศิษย์พี่น้องเก้าคนของตำหนักโอสถได้สัมผัสกับกลเม็ดของซูหยาง พวกเธอก็เริ่มกระจายชื่อเขาไปทั่วเขตศิษย์นอก แม้ตอนแรกผู้คนจะสงสัยแต่เมื่อหลายคนเริ่มกระจายข่าวเดียวกันก็ยิ่งง่ายที่ผู้อื่นจะเชื่อถือบริการของซูหยาง บางคนมารับบริการจากซูหยางก็เพราะว่าความสงสัยและบางคนก็มาเพื่อความสุขแท้จริง แน่นอนว่าทุกคนที่เข้าไปในห้องซูหยางต้องออกมาด้วยความสดใหม่ราวกับเพิ่งเกิดใหม่ สองวันหลังจากนั้นซูหยางรับสาวสวยทุกประเภทเข้าสู่ห้องด้วยรอยยิ้มต้อนรับและแทบไม่ได้พัก สุภาพสตรีแสนสง่าเอวบางเพียงหยิบมือบั้นท้ายกลมกลึง หญิงที่เติบโตเต็มสาวทรงโตเปี่ยมเสน่ห์วัยสาว แม้กระทั่งเด็กหญิงที่ยังเติบโตไม่เต็มสาวไม่อาจเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ ทุกคนล้วนเข้ามาหาซูหยางเพื่อรับรู้ฝีมือของซูหยาง เมื่อถึงจุดหนึ่งชื่อเสียงของเขาก็รับรู้ไปถึงศิษย์ในบางคน อย่างรวดเร็วนอกบ้านซูหยางพลันครึกครื้นด้วยลูกค้าหลายโหลหัวเราะหยอกล้อกันในแถวต่างคาดหมายถึงประสบการณ์ที่ตนเองจะได้รับ ราวกับเป็นแหล่งรวมดอกไม้นานาพันธุ์ทำให้สถานที่ยิ่งคล้ายกับตลาดมากกว่าที่จะเป็นที่พักของใครบางคนในวันที่สี่แทบทุกคนในเขตศิษย์นอกต้องได้ยินเรื่องฝีมือการนวดอันศักดิ์สิทธิ์ของซูหยางไม่ว่าพวกเขาจะชอบหรือไม่ ตั้งแต่หมูหมากาไก่ไปจนถึงผู้อาวุโสนิกายพวกเขาต้องได้ยินบรรดาศิษย์พูดถึงประสบการณ์ของตนเองกับซูหยางเมื่อไรก็ตามที่เดินออกมานอกบ้าน ซูหยางนั่นมิใช่ศิษย์นอกปัญญาอ่อนนั่นหรือ ทำไมสาวแก่แม่ม่ายพูดถึงแต่เรื่องเขาไปทั่ว เหตุการณ์ผิดปกติในเขตศิษย์นอกเป็นเหตุให้ผู้อาวุโสนิกายต้องใส่ใจซูหยางมากกว่าปกติอย่างไรก็ตามยิ่งมีคนพูดถึงเขาก็ยิ่งมีข้อกังขามากขึ้น ทำไมบางคนเช่นซูหยางผู้มีชื่อเสียงน่าขยะแขยงของหลายคนพลันกลายเป็นที่นิยมในนิกายโดยไม่รู้ว่ามาได้อย่างไร ศิษย์หญิงแทบทุกคนจะต้องพูดถึงแต่เขา ส่วนบางคนที่ยังไม่ได้รับรู้ถึงฝีมือของเขา พวกเธอจะต้องพูดถึงเขาในไม่ช้าก็เร็ว บรรดาศิษย์ข้ายังพูดถึงเขามิหยุดวันก่อน พวกเธอล้วนหัวเราะคิกคักราวกับเด็กน้อยที่เพิ่งกลับมาจากสวนสนุก ศิษย์เจ้าด้วยหรือศิษย์คนเดียวของข้าเอาแต่เหม่อมองท้องฟ้าทั้งวันขณะที่รำพึงชื่อเขานับตั้งแต่เธอไปยังบ้านเขาเมื่อสองวันก่อนคู่ฝึกของบรรดาศิษย์ข้าบ่นให้ข้าฟังว่าเทคนิคของพวกเขาทำให้พวกเธอพอใจมีได้เลย ยังมีศิษย์ชายหลายคนพยายามไปหาเรื่องที่ที่พักของซูหยาง แต่พวกเขาล้วนถูกขับไล่ก่อนจากถึงประตูบ้าน นี่ค่อนข้างเป็นปัญหาหือ พวกเราควรทำเช่นไรหยุดการทำธุรกิจของเขาไหม มิใช่ความคิดที่ดีนั่นต้องเกิดจลาจลขึ้นแน่ถ้าธุรกิจของเขาถูกบังคับให้ปิด ไอ้หยา งั้นเราควรทำเช่นไรดี บรรดาผู้อาวุโสต่างพากันขุ่นเคืองกับสถานการณ์ แต่พวกเขาไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรดีหรือว่าพวกเราไปขอให้เจ้านิกายหญิงช่วย ไม่ยายต้องรบกวนเจ้านิกายหญิงในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ มิได้เด็ดขาดพวกเราควรรอนานอีกนิดแล้วดูว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไร พักใหญ่บรรดาผู้อาวุโสจึงตกลงกันได้ เช่นนั้นพวกเราก็ถอยสักก้าวและคอยสังเกตดู เช่นไรก็ตามถ้าเรื่องออกนอกลู่นอกทางพวกเราก็ต้องเข้าไปยุ่ง ภายในห้องซูหยางมองไปยังป้ายหยกในมือ ห้าพันห้าร้อยสิบสี่ แต้มรางวัลหลังจากสี่วันอันยาวนาน ถ้าเป็นเช่นนี้ข้าคงตายเพราะหมดแรงก่อนจากได้รับดอกหยางพิสุทธิ์ แขนเขาปวดเมื่อยและนิ้วชาด้าน แม้ว่าเขาเคยทำงานโดยไม่หยุดพักมาก่อน แต่ว่าร่างมนุษย์ตอนนี้ไม่สามารถรับภาระขององค์การใช้ฝีมือระดับนี้ได้ตลอดเวลา ซูหยางมองไปด้านนอกหน้าต่างที่นั่นยังมีกว่าห้าสิบคนเข้าแถวรออยู่ หลังจากไตร่ตรองสักพักเขาตัดสินใจออกไปด้านนอกเพื่อประกาศเปลี่ยนแปลงบางอย่างด้วยมีความต้องการมากข้าตัดสินใจเปลี่ยนราคาจากสิบแต้มรางวัลเป็นหนึ่งร้อยแต้มรางวัลนอกจากนี้ข้ายังรับเพียงยี่สิบห้าคนต่อวันนับแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป การเปลี่ยนแปลงเป็นเหตุให้หลายคนขมวดคิ้ว พวกเรารออยู่ด้านนอกนี่ตั้งชั่วโมงกว่า และเจ้ายังต้องการเปลี่ยนราคาในทันใด นี่มิมีเหตุผล ใช่แล้วข้ามีมีถึงหนึ่งร้อยแต้มรางวัลถึงข้ามีค่าก็มิยอมเสียมันเพราะการนวด มิว่ามันจะรู้สึกดีเพียงใด แถวคิวหดสั้นอย่างรวดเร็วเมื่อผู้คนพากันจากไป ทันใดบางคนถาม ซูหยางเมื่อเจ้าเพิ่มราคาบริการของเจ้าเพิ่มขึ้นไหม ซูหยางผงกหัวและพูดว่า แน่นอนเวลาก็จะเพิ่มจาก สิบ นาทีเป็น สามสิบ นาที และข้ารับประกันให้ด้วยว่าปราณหยินของเจ้าจะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นหลังบริการ อะไรนะปราณหยินจะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นด้วย เป็นไปได้ด้วยหรือ บรรดาศิษย์นิกายต่างไม่เชื่อถือเขา ในที่สุดแล้วมีเพียงยาและวัตถุล้ำค่าเท่านั้นที่สามารถเพิ่มปราณหยินหรือปราณหยาง เท่าหากมีเคล็ดที่เพิ่มปราณหยินหรือปราณหยางในร่างเช่นนี้จริง คนที่มีเคล็ดเช่นนั้นคงเป็นเทพเจ้าแล้ว จะเป็นไปได้หรือไม่นั้นเจ้าจักรู้เมื่อได้ลอง ซูหยางพูดไร้อารมณ์เขายังเพิ่มเติมว่า ข้าขอโทษกับความไม่สะดวกแต่วันนี้จบเพียงเท่านี้กลับมาพรุ่งนี้เช้าถ้าต้องการใช้บริการ หลายคนที่ยืนหน้าบ้านต่างตกตะลึง ถึงแม้ว่าพวกเธอเข้าใจว่าเขาต้องการพักหลังจากทำงานต่อเนื่องมาหลายวันไม่ได้ปิด พวกเธอยังรู้สึกโกรธขึ้นในใจ ซูหยางนี่ช่างหน้าด้านและยโสเพียงแค่มือดีหน่อยก็คิดว่าสามารถทำอะไรก็ได้แม้กระทั่งหยาบคายกับลูกค้า พึ่งข้าเสียเวลาที่นี่ไปเปล่าๆข้ามิมาอีกแล้ว ข้าด้วย ไปเถอะ บางคนกระทืบเท้าจากไปอย่างโกรธแค้น และหลายคนถอนหายใจ อย่างรวดเร็วบ้านซูหยางกลายเป็นรกร้างและเงียบสงัด อย่างไรก็ตามแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับซูหยาง เขากลับเข้าไปด้านในเพื่อพักผ่อนเพราะเขาจะต้องเจอศึกหนักนับแต่นี้ ตอนที่ ยี่สิบ ข่าวซูหยางเปลี่ยนราคาบริการจาก สิบ แต้มรางวัลเป็น หนึ่งร้อย แต้มรางวัลรวมไปถึงที่เขารับลูกค้าเพียง ยี่สิบห้า คนต่อวันแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว หลายคนไม่พอใจกับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองความสุขจากบริการเมื่อมันยังมีราคาถูกและสามารถซื้อได้รวมไปถึงผู้ที่ตัดสินใจรอจนสายเกินไป อย่างไรก็ตามผู้ที่ได้ลิ้มลองกลเม็ดเด็ดพรายของเขาแล้ว พวกเธอล้วนยินดีจ่าย หนึ่งร้อย แต้มรางวัลเพื่อรับรู้รสชาตินั้นอีกครั้ง น่าเศร้าที่พวกเธอล้วนต้องห้ามจนกว่าจะถึงเดือนหน้า ส่วนข่าวเรื่องซูหยางสามารถเพิ่มปราณหยินถูกพิจารณาว่าเป็นเรื่องตลกไร้สาระ ดังนั้นไม่มีใครใส่ใจจะพูดถึง วันถัดมาหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงบริการ แถวยาวเหยียดที่เคยมีหน้าบ้านซูหยางก็ไม่ปรากฏอีกต่อไป ซูหยางรู้ดีว่าธุรกิจต้องชะลอตัวลงถ้าเพิ่มราคา แต่เขาก็ไม่ใส่ใจและอดทนรอต่อไป เมื่อตะวันลาลับขอบฟ้าก็ปรากฏเงาร่างหนึ่งมุ่งสู่ที่พักของซูหยาง ผมยาวสลวยสยายถึงบั้นเอวร่างสูงสวยสง่าเติบโตเต็มสาวทรงเสน่ห์พร้อมกลิ่นหอมสมุนไพรที่เธอทิ้งไว้เบื้องหลัง ซูหยางเปิดประตูและต้อนรับผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับผู้อาวุโสหลาน ผู้มาคือผู้อาวุโสหลานผู้ซึ่งดูไม่ค่อยพอใจนัก หลังจากที่ข้าพยายามกระจายความดีของบริการเจ้า เจ้ากลับละทิ้งและทำลายมันเจ้าวางแผนอะไรอยู่กันแน่ แม้ว่าเธอจะประหลาดใจกับความเปลี่ยนแปลง ผู้อาวุโสหลานไม่เชื่อว่าซูหยางทำเช่นนี้ด้วยเจตนาที่จะทำลายชื่อเสียงที่ได้มาอย่างยากเย็น ถ้าเจ้าเหนื่อยเจ้าก็ควรจำกัดจำนวนลูกค้าในแต่ละวัน แต่มีความจำเป็นเช่นไรที่เจ้าต้องเพิ่มราคาถึงสิบเท่า หรือเจ้ามืดบอดไปด้วยความโลภข้าขอบอกเจ้าไว้ว่าตอนนี้มีศิษย์นอกมีกี่คนที่พอจะมีจ่ายหนึ่งร้อยแต้มรางวัลเพื่อความสุขสามสิบนาทีมิว่ามันจักดีแค่ไหน ซูหยางหัวเราะไปกับคำพูดของเธอแล้วกล่าวว่า ผู้อาวุโสหลาน ถ้าบางคนสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของปราณหยินของเจ้า เจ้ายินดีจ่ายให้กับคนนั้นเท่าไหร่ หืม ผู้อาวุโสหลานไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงถามเธอเช่นนั้น คำตอบย่อมชัดเจนอยู่แล้ว โอสถหยินพ้นพิสัยเม็ดหนึ่งราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามพัน แต้มรางวัลแน่นอนว่าข้ายินดีช่วยเพิ่มปราณหยินหอมือนอที่โอสถหยินพ้นพิสัยทำโดยคิดเพียงหนึ่งร้อยแต้มรางวัลท่านนี่มิเรียกว่าการลดราคาข้าก็มิรู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี อะไรนะเจ้าสามารถเพิ่มปราณหยิน ผู้อาวุโสหลานตกใจเธอไม่เคยได้ยินอะไรเช่นนี้มาก่อนที่จะมาที่นี่ ซูหยางผงกศีรษะยืนยันข้อสงสัย ปราณหยินและหยางทำงานคล้ายกันในร่างผู้คน ถ้าเจ้าสามารถทำให้มันรู้สึกดี แน่นอนว่ามันยิ่งทำงานดียิ่งขึ้น ผู้อาวุโสหลานรู้สึกว่าเหตุผลของเขาค่อนข้างไร้สาระ แต่เธอไม่กล่าวอะไร แล้วเจ้าจะเพิ่มประสิทธิภาพปราณหยินพวกเธอเช่นไร แน่นอนว่าด้วยมือข้า ผู้อาวุโสหลานนวดขมับรู้สึกเครียด ซูหยางเจ้างี่เง่ามากกว่าที่คิด ข้าโง่เง่าหรือ ซูหยางรู้สึกมึนงงกับถ้อยคำของเธอ ถ้าเจ้าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพปราณหยินใครต่อใครได้จริง เจ้าตระหนักถึงอันตรายของมันบ้างไหม ถ้าสิ่งนี้รู้ถึงนิกายเจ้าลืมที่จะได้เห็นแสงตะวันอีกครั้งได้เลย แต่อาจจะดีสำหรับก็เป็นได้เพราะเจ้าจักได้สัมผัสร่างหญิงสาวทุกวันจนกระทั่งตาย ผู้อาวุโสหลายคาดว่าจะเห็นความสิ้นหวังในดวงตาซูหยาง แต่เธอกลับแปลกใจเพราะรอยยิ้มของเขาแทน ทำไมเจ้ายิ้มเจ้าคิดว่าข้าพูดเล่นหรือ ข้ายิ้มเพราะเจ้ามิได้พยายามจับกุมข้าตอนนี้ คำพูดของซูหยางทำให้ผู้อาวุโสหลานงุนงง หน้าเริ่มแดง แม้ว่ามันจักดูน่าสนใจที่เห็นเจ้าอยู่หลังลูกกรงแอแต่ข้ามิใช่คนที่ปฏิบัติต่อศิษย์ข้าเช่นว่าพวกเขาเป็นเครื่องมือ ผู้อาวุโสหลานพูดให้บรรยากาศของความเศร้าสะเทือนใจ ความหดหู่ในใจผู้อาวุโสหลานทำให้เกิดประกายความคิดในใจซูหยาง เช่นที่ข้าคิดไว้ พวกเธอช่างคล้ายกันนัก เขาทอดถอนใจ ซูหยาง ข้าสงสัย เจ้ามีเจตนาเช่นไรจึงทำเช่นนี้ ผู้อาวุโสหลานได้ครุ่นคิดว่าทำไมซูหยางจึงตัดสินใจเปิดเผยฝีมือการใช้มือระดับพระเจ้าของเขาต่อนิกายตั้งแต่วันที่เธอพบเจอเขา จากข่าวสารและสิ่งที่ผู้คนพูดถึงเขา ซูหยางเป็นคนขี้อายไร้เดียงสาปัญญาอ่อนไม่กล้าทำอะไรสะดุดตาดังเช่นเปิดร้านนวดที่เขตสิทธินอก แต่ไม่ว่าเธอจะคิดนานเท่าไรเธอก็ไม่อาจเข้าใจแผนการของซูหยางได้ ทำไมข้าทำเช่นนี้นั่นง่ายดายยิ่ง ซูหยางไม่แม้จะคิดทบทวนเขากล่าว ข้อแรกข้าต้องการแต้มรางวัลเพื่อทรัพยากรการฝึกปราณ สองข้าต้องการกู้ชื่อเสียงข้า อะไรนะ ผู้อาวุโสหลานชะงักค้างชั่วขณะเพื่อตีความคำพูดของเขา เจ้าทำทุกอย่างนี้เพื่อแต้มรางวัล อะไรที่เจ้าต้องการซื้อด้วยแต้มรางวัลที่มากมายเช่นนี้ ดอกยางพิสุทธิ์ ซูหยางบอกเธอโดยไม่ได้ปกปิดด้วยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องซ่อน ดอกยางพิสุทธิ์ทำไมเจ้าจึงต้องการของเช่นนั้น ถึงแม้ได้มาสักชิ้นแล้วเจ้าจักใช้มันได้อย่างไร พลังฝีมือเจ้าอ่อนด้อยเกินกว่าจักคิดใช้มันเพิ่มปราณหยางของเจ้า ผู้อาวุโสหลานไม่คาดคิดว่าซูหยางจะจ้องไปยังสิ่งที่เปี่ยมด้วยพลังงานที่สับสนเช่นดอกยางพิสุทธิ์ซึ่งมีอีกชื่อว่าดอกมารแดง ลืมไปได้เลยถ้าจะพูดถึงผู้เชี่ยวชาญระดับเขตสัมมาวิญญาณอย่างเช่นผู้อาวุโสหลานเอง แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญระดับปฐพีวิญญาณยังมีปัญหาในการดูดกลืนพลังจากดอกยางพิสุทธิ์โดยไม่เสี่ยงต่ออันตราย อาจทำให้ร่างระเบิดจนตายได้ถ้าจัดการไม่เหมาะสม แน่นอนว่าข้ามีวิธีของข้าในการจัดการกับดอกยางพิสุทธิ์แต่อันดับแรกข้าต้องได้มันมาก่อน ผู้อาวุโสหลานหรี่ตามองเขาเขามีวิธีที่จะจัดการกับดอกยางพิสุทธิ์หรือมีความลับอีกมากน้อยเท่าไรสำหรับคนนี้ พึ่งถ้าเจ้าต้องการฆ่าตัวตายอย่างน้อยก็รอให้ข้ารักษาตัวหายก่อน ผู้อาวุโสหลานแค่นเสียงเย็นชา อย่างไรก็ตามข้าจะกลับมาภายในสองวันเพื่อการรักษา ซูหยางยิ้มเย็นและพูดกับเธอที่กำลังจะจากไป ข้าจะเพิ่มความเข้มข้นในคราวหน้า ก่อนหน้านั้น เตรียมตัวให้พร้อม ผู้อาวุโสหลานเกือบสะดุดล้มเมื่อได้ยินคำพูดหยอกล้อของซูหยาง ความทรงจำที่เธอพยายามลืมผุดขึ้นทำให้เธอหน้าแดง เธอเดินอย่างเร่งรีบและหายไปจากคลองจักษุของซูหยางอย่างรวดเร็ว